สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลอีกคู่หนึ่งที่น้าแมวหยิบมาพูดถึงนะฮะแข่งขันกันในเวลาสามทุ่มนะฮะเป็น ฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งของเบลารุสนะฮะลีกนี้เขาแปลกฮะพรีเมียร์ลีกเขาแข่งแล้วหกนัดดิวิชั่นหนึ่งเพิ่งเป็นนัดที่สองกำลังจะเริ่มนัดที่สามนะฮะคู่ที่หยิบมาพูดถึงก็คือวอลน่าพินส์นะฮะพบกับ เอฟ ซี ออชมายานี่ครับ วอลน่าพินส์ดูได้เปรียบพอสมควรเลยฮะ ก็ แต่ว่าสองนัดที่ผ่านมาผลงานไม่ดีนะฮะพวกเขา เปิดบ้านเสมอกับสโลนิมฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็ ออกไปแพ้สมอร์กอนศูนย์ประตูต่อสองคือสองนัดยังยิงประตูไม่ได้เลยฮะเอามาได้เปรียบเขาเยอะซะด้วยฮะขณะที่ เอฟ ซี ออชมายานี่ฮะทำได้ดีนะพวกเขาบุกไปชนะอาร์เซนอลนะมีชื่อเหมือนพรีเมียร์ลีกด้วย สามศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดแพ้สปุตนิกแหม ชื่อยังก็ยานอวกาศ ศูนย์หนึ่ง นะฮะก็มองว่าความหนักหน่วงอยู่ที่ออชมายานี่ครับซีซั่นนี้ซัดไปแล้วสามประตูเอาวอร์น่ามินส์มาได้เปรียบเยอะขนาดนี้ฮะช่วงต้นซีซั่นด้วยนะฮะ ก็แนะนำให้เชียร์ เอฟ ซี ออชมายานี่ครับถ้ายิงนี่แทบจะปิดประตูแพ้เลยครับคู่นี้ฟันธงมาที่ทีมเยือนครับ เอฟ ซี ออชมายานี่ไม่แพ้ครับผม